ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ไปด้วยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะจวดครับผม สวัสดีครับ สุริยาครับสุริยาฟ้าสะอื้นแป๊ะ
สวัสดีครับกล้วยบวยใบครับ
เว้ยเว้ยบ้านวันนี้ บรรยากาศหนาวๆครับประมาณจะทุ่มหรอวะ
5 องศา
5 องศาประมาณ4 องศาครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อันนั้นนะ
หอม จากทุ่มแล้ว4 องศา
ประมาณ2 ทุ่มนี่แล้ววะพี่น้องเลย
2 ทุ่ม
เขากี้
สอง
บ้านนี้เขาดังไฟยังสิจักสิคิดวางเลยนะพี่น้องเลยบ้านนี้ว่ากี้เข่าละบ้านนี้พี่น้องเลยจวดล่องเมืองนี่ไหม
เขากี้เกาหลี
จีข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวครับ
กี้ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเกาหลีมีอยู่บ่
ครับผม ข้าวเหนียวเกาหลีก็มีครับมีกับแป้งเม็ดน้อยๆหนึ่ง
โอ้ย
กี้เข่าก็ปิ้งปลาไหมพี่น้องปลายังไม่ตัวใหญ่ตัว
ปลามาใส่ครับ
ปลามื้อนั้นแล้วพี่น้องเลยกินว่าเบิดมันหลายหด
โอ้ไป ซิดเบ็ด
ติดเบ็ดมื้อแล้ว
ไอตัวใหญ่กินบ่เบิด
คักขนาด จัดจวดมื้อนี้ได้อันนี้ของแปลกมากพี่น้อง
ปู
เคยบอกมาถึงปูยังเนี่ยบอกมาเนี่ย
ปูยังฮะ
ปูยังหรือปูกระดำประท่านว่าพี่น้องจักผมกับผมจักเรียกกัน
ปูกระดำเป็นภาษาเกาหลีหรือภาษาไทยปูกระดำบ่เคยได้ยิน
ซีเมนต์ คล้ายๆคล้ายๆปูม่า ปูม่ากับโบแมน
ปูม้าเขาเรียกปูม้า
โอ้ปูมา
โอ้ถ้าภาษาเล่ากัน
ปูสร้าง
ซีเมนต์ปูม่ากับโบแมนใกล้ๆปูม่า
ปูหินครับปูหินบ้านผมเอิ้นปูหินบ้านผมบ่ติดทะเลในบ้านผมติดภูพี่น้อง
เกียร์เอามาใส่ในเกียร์มาใส่ปลาเกียร์บรรทุกมันฟังบ่
โอ้เกี ยบประมาณบางท่านครับพี่น้อง
<laughs> เกียร์แซ่บเกียร์นัวเกียร์บรรทุกมันฟางมันว่าเด้
เกี ยบบ้านฟางคุณผู้ชมเลย ครับเราเข้มกับล่อมือพี่น้องเกียร์เนี่ย เบิดสักครู่เลยกี้เขาไว้พี่น้อง ย่างจวด
เอ้าใครเฮาอยู่ใส่มาใส่เขา
โอ้เดี๋ยวโอ้บ่ทันได้สุกอยู่พี่น้องเลย
โอ้ย
อันนี้ทีมงานมาทางไหนบุญพูดจากเนี่ย
ทีมงาน
อันนี้โปรเจคเตอร์ครับโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
แมนครับ
โปรโมเตอร์
กี้เข้า
โปรโมเตอร์
โอ้โปรโมเตอร์ใหญ่
บรรยากาศหลังเลิกงานครับแรงงานไทยเกาหลีอยู่กันแบบ
บรรยากาศ ลูกทุ่งครับ
บรรยากาศเขาเอิ้นว่าบรรยากาศประมาณว่าคิดฮอดบ้านครับก็เลยพากันจี้เขาครับ
ลูกทุ่ง ว่าสุดยอดครับเคลื่อนกี้เขาเลย ไฟก็เริ่มมอดแล้วโอ้ยพี่น้องเว้ยโอ้ยเป็นตาแสบบ่พี่น้องเขากี้ใส่ไข่ลงไปบ่เนี่ย
คิดฮอดเฮียนบ่
คิดฮอดบาทเลย
แม่นี่จุ่มเลยผม
บ่ต้องท่าครับพี่น้องมันไข่เข้าไหลพี่น้อง
อันอยู่ไทยบ่เฮ็ดกินจักเที่ย
บ่ครับ
มาฮอดเกาหลีเฮ็ดกินคัก
ซื้อย่างเดียวพี่น้องเลยอยู่บ้านเฮา
โอ้อยู่บ้านเฮาซื้อละ5 บาททุกมื้อนี้ได้บ่บุได้5 บาท
จวดพี่น้องได้เทิงปูได้เทิงหมูก็ตายไหมพี่น้องวันนี้หนาวๆไหมเป็นหนังก็ตายมื้อเลยเดี๋ยวพี่น้องถ้าใครบ้านเฮาเลย
อันนี้หมกยังเนี่ย
อันนี้มกปลาข้าวครับปลาข้าว
โอ้หมก
อันนี้กำลังกีปูอยู่ครับนี่กำลังดังไฟเลยจ้ะ
โอ้มันจีหรือมันเผาไฟลุกๆจริงๆ
เอาลองมึงเลยบ่เลย
ลมควันเออสีกเลยบ่สีกเลยบ่
ลองเลยบ่เลย จัดเลยวะ จัดสู้พี่สู้น้องเพื่อนก็
เฮ้ยสีกเสียเลยบ่
มอด ปีรู้แรง
อะไร
เราจะกำลังจะสีควกอยู่นี่
กินปูอยู่ อันนั้นออกไงนู่นน่ะนู่นน่ะ
อยู่กันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับอยู่กันแบบง่ายๆอยู่กันแบบคือจังเฮาอยู่นานี่ล่ะ
อากาศหนาวๆครับพี่น้องโอ้ย
อากาศก็เย็นคักบ่ได้เปิดฮอตแอร์ซ้ำ
ปัดโอ้
จักว่าติดแอร์ให้เฮ็ดหยังบ่ติดแอร์แล้วก็บ่ได้เปิด
ต้องเป็นยังนี่โอ้ยบ่กินแต่ของมึนเมานี่กินน้อยๆแต่ยังบ่กินหลาย
ดมเอาติ
ดมเอาเบิ่งพี่น้องผมมีลอกสีกันเบิ่งนี่ปลามันเหี่ยดีวะ
ปลาเกาหลีบ่ได้ซื้อมาไหมเนาะ
เอามือสีกันเลยเนาะ โอ้ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนฮะใคร
ใส่สุริยะลองซิมมึงดู
สุริยะลองชิมมึงก่อนครับ แก้วพี่น้องจวด เล่ามันก่อนเลย มีแต่แซ่บบ่เลย ป้าทอนๆเลยสิเป่าว่าพี่น้องเห็นไหม โอ้สุดยอดพี่น้อง
ปลาสดๆอ๋อ
เอาอีกคำก่อนอีกคำก่อน ต้องแซ่บๆอยู่
หันไม่เห็นมีใครกินเลย
เล่ากันอยู่
อ้อมโอ้
โอ้ย
ยเขาบอกเป่าอีพอโอ้
โอ้ โอ้โห แก้วอีกแล้วจวดมาพี่น้องมาพี่มาพากินปูมาดิ
ปูมาใส่ปูปะเนี่ย
ปู ไปเอายูเส้นมาหมู่บ้านได้ไหมพี่น้องเส้นเกาหลีเนี่ยมันเส้นไทยเนี่ย
โอ
เกินคืออย่าง
้
มีจุดทูบบ่
เกินคืออย่าง
เสื้อนคือหยังอะ
พี่น้องหัวจักเส้นมาพี่น้องเลย
แป้หน่อย
น้ำคล้องแหละครับ
ลำคลองอ๋อเซิร์นเหมือนลำ
ซ้ำเส้นนั่นแหละ
โอ้ยนึกว่าแนวดักป่า
คลอง
เส้นคือคล้องแหละครับ ลองที่เบิ้งเลยเบิ้งเลยไป อู้ปลาหมึกสดๆในวันเนี่ยโอ้ยขัดในท้ายคลิปนี่แก้วเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย โอ้ยอันกล้วยบอยบายบ่ได้ไปน้ำเนาะ
กล้วยบวยบายว่าได้ไปน้ำเลยโอ
โอ้
ยพี่น้องเอ้ยลอยไปผู้เดียวไม่ว่านนี่ไหมพี่น้อง
้ เหี้ย คันบอกก็สิไปอยู่หวานนี่นอนขดอยู่ห้องผู้เดียว
ที่ดู ลองซิมเบิ้งเลยเบิ้ง
มันเหรอ
มันกินคืออีปูบ้านเฮาบ่พี่น้อง
มันยางเยอะเลยอ่ะ
ไอ้โอ้
ที่ดูเป็นตาแซ่บดี
โอ้ข้าวเหนียวจ้ำจากบาทด้วยเหรอฮะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย อีปูเกาหลีซะหน่อยลองที่มันก่อน
โอ้ยดังกรุบๆเลย
โอ้ แก้วพี่น้องแก้ว เมาฟรีลูกหมาป่าครับพี่น้องจวด
คอมเมนต์เข้ามาบอกมาคุยเลยเนาะ
แมนครับแมนมาพี่น้อง ลองเบิ่ง
พี่น้องทั้งไทยทั้งเกาหลีทั้งทั่วโลกเนาะ
มาทั่วโลกเลยครับพี่น้องครับ
คนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง
ลองเบิ่งเอานี่แหละครับโอ้ยเขากี้ยังขึ้นไปได้ที่มาเนี่ย
แม่นหยังมาเนี่ย
ว่าแล้วพี่น้องว่าแล้วคาดจะโผล่อย่างไรพี่น้องเอ้ย
โอ้คันใส่ไข่เราเสียด่วนบ่ได้ดิ
โอ้ยตายครับมาดิ เมื่อกี้เขาแทนกุ้งนั่นเลยพี่น้อง ลองที่เบิ้งกันเลยตัวไป เอาตากล้องเสร็จอะ แก้ว
แก้ว
นี่ละพี่น้องเอ้ย
เอาไปเลยกินเลยเนี่ย
ของผมนี่แหละไม่ใช่แซ่บ
ใส่ลองสีมึงดู ข้าวจี้ดำ ก็หอมอ่ะ
จวดพี่น้องจวด
อู้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แซ่บคันอยู่บ้านบ่กินจักเทื่อคันมาอยู่ต่างประเทศโอ้ยสำนีก็มีแห้งท้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
อยากกินกามมันอ่ะ
ยกของจี
เขาท่าเขาท่าเขาท่านานๆเข้าที
เป็นยังไงครับป๋า
โอเคครับ
โอเคครับกูแซ่บ
เอาปากเลยปาก
เป็น ข้าวจี้รู้สึกว่าสินัวๆเด้เนาะเขาใส่ยาอย่างฮะ
โอ้ผงชูรสครับผงชูรส
แป้งมาบ่
ผงชูรสหลายหลาย แก้วนะแก้ว
ใส่หลายแสบหลายมองสลดนี่
อยู่บ้านผมเจอหมอหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย
ใส่ตลอดมาอยู่บ่
ใส่แต่มาเพียพี่น้อง
ตอนนี้ก็ขายความคิดฮอดบ้านได้ครับผู้อยู่
เดี๋ยวนี้กำลังกีครับเดี๋ยวนี้
ต่างบ้านต่างเมือง
โอ้ของหลา
นอนเหงาอยู่ห้องกับแม่นเหงาแม่นคิดฮอดบ้าน
แม่นครับแม่น
ต้องออกมา สังสรรค์วันหยุดจังน้อยครับรีแลกซ์จังน้อยเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็ได้
สู่บรรยากาศบริสุทธิ์จังเลย
ใส่โปรโมเตอร์เป็นยังไงครับแซ่บบ่
เห็นหน้าเสียบจังใดล่ะ <laughs>
ไม่รู้แล้ว
ทำหน้าแบบไหน
บ่หาตังค์มานั่งกินเนาะ ยังไงแซ่บคัก
<laughs>
ยองๆเอาละครับพี่น้องมันยังแซ่บเอ้า
โอ้ยขอบคุณมาก
แก้ว ลองเบิ่งดู แซ่บบ่พี่น้อง
โอ้ย
เออมันคือบ่มีก้าง
ปลาบ้านนี่แม่งแซ่บหรือวะ
นี่เนี่ยมันแสบห่าง
ปลานี่มันมีก้างอะ
บ่
บ่ก้างมันไม่เหมือนก้างไอ้ที่มันมีเยอะ
เอาลองเบิ่งดูตากล้องลองชิมเบิ่งดู
ใส่เบิ่งดูมันเป็นยังไง
ห้ามันแซ่บนี่ไหม
โอ้เนื้อมันก็แน่นก็เถอะ
ติดตู้เย็นพี่น้อง
เอิ้นปลาหยัง
อืม อืม
กินมันจะแซ่บค่ะ
เจ้าพี่น้องเจ้า
มันเป็นแต่แซ่บเดี๋ยวมันแซ่บอีหลีเด้เนี่ย
กินหอดปลานิ่มเลย อุ้ยมี
เดี๋ยวมือรุ่นเนาะมือรุ่นเนาะพี่น้องบอกพี่น้องเลย
อย่างมัน
มือรุ่น ลาบปลานี่เนาะพี่น้องเนาะมือรุ่นเนาะโคตรดีๆใส่ปลาแดงโอ้หมดแดงเนาะพี่น้อง หมดแดงเกาหลี <laughs> ลอกเมืองเนาะพี่น้องเนาะแก้วครับ
ผมนิดนึง
โอ้ไหวไหมมาทานเลยพี่น้อง โอ้บรรยากาศครับหนาวๆพอดีเลย
อยู่บ้านเฮาสิได้ฟิงไฟบ่เฮ้ยตอนนี้มันสิบ่ฮ้อนเด้อนะ
น้อยไม่แข็ง
โอ้
เปลือกมันไม่แข็ง
อันนี้ยังไง
หั่นดับปื้อเลย
ใกล้ตายพี่น้องใกล้ตาย อ๋อเนี่ยไปพี่น้อง เออเป็นตาแซ่บป่ะ จำจักบาทได้เนาะ
โอ้ย
ลองเบิ่งกันนะ
แมวแมวแมว
ลองเบิ่งวะ
ใส่ลองด้วย
พี่น้องเออยังไงนี่
ไปกิน
จวดมันหรือยังไง
ว่าที่กินแมวห้องแล้วเห็นแมวฝั่งอยู่ไหม
คุยเจอครับก็บ่เผ็ดเด้อนั่น
โอ้มันหอนมันหอนมันหอน
ๆชอบแทนแล้วบ่พี่ยนต์
โอ้
แก้ว จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์คอมเมนต์เข้ามาว่ามาคุยกันด้วยนะครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับบ๊ายบาย